นายกรัฐมนตรีเรียกร้องทุกฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลช่วยเหลือชาวนาและไม่อยากเห็นการขัดขวางการประมูลข้าวเนื่องจากส่งผลกระทบกับชาวนาโดยตรงค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสไปขัดขวางการประมูลข้าวผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือ เอเฟด ที่กระทรวงพาณิชย์เมื่อวานนี้ว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาการจ่ายเงินให้ชาวนาล่าช้าและมองว่าหากทุกคนรักและเป็นห่วงชาวนาต้องช่วยเหลือกัน
หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับโครงการของรัฐบาล เราก็มีกลไกของปปชที่ตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้ว แต่ทำไมต้องเอากลไกนี้มาทำให้กระบวนการในการจ่ายเงินของชาวนา เราถูกริดรอนไป เราถูกเรียกร้องขัดขวาง ตั้งแต่กระบวนการในเรื่องของการที่ทางธกสทำงาน หรือทางธนาคารรัฐทุกธนาคาร ในการที่ทำงานร่วมกับกระทรวงการคลัง เราไม่ได้รับความร่วมมือเลย เราเราเราไม่สามารถเดินได้ เราก็เดินหน้าในการระบายข้าว ขณะนี้กระบวนการต่างๆ ระบายข้าวก็เป็นกระบวนการที่เปิดประมูลอย่างถูกต้อง แต่ก็ถูกขัดขวางแล้วอย่างนี้ ชาวนาจะได้เงินได้ยังไง หรือแม้กระทั่งกระบวนการในการฟ้องร้อง ถ้าฟ้องร้องคดีที่ฟ้องร้องชาวนาที่ฟ้องร้องเงินตรงนั้นไม่สามารถจ่ายได้ค่ะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนของกฎหมายก็ต้องรอขั้นตอนของกฎหมายเป็นที่สิ้นสุด อย่างนี้ก็ยิ่งทำให้พี่น้องชาวนาได้เงินช้าลง
ด้านนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าจะเปิดประมูลข้าวผ่านตลาดเอเฟดใหม่ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้และไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะส่งผลกระทบต่อชาวนาส่วนข้าวที่ยังเหลืออยู่ในสต็อกอีก สิบสองถึงสิบสาม ล้านตันคาดว่าจะขายได้เดือนละ หนึ่ง ล้านตันโดยรัฐบาลจะไม่ขายข้าวให้กับพ่อค้าที่ให้ราคาต่ำเนื่องจากสภาพอากาศปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในหลายประเทศเชื่อว่าข้าวจะเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น